ไม่รู้ว่ามันยากง่ายยังไงไม่รู้อ่ะ กูก็สู้จนสำเร็จแหละ <laughs> ไม่เคยถอยด้วย เรารับงานแล้วเราต้องทำให้เสร็จ <laughs> ใช่ไหมเฒ่า ฮะ ไม่มีใครมาช่วยเลย <laughs> ลูกพี่ก็ไปอยู่แล้วด้วยอ่ะ
ความฝันของเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับนะ เป็นเรื่องของการเติมเต็มในความฝันของเด็กคนหนึ่งอะพูดง่ายๆ เด็กผู้ชายคนหนึ่งที่บ้านไม่ได้มีฐานะ ไม่ได้มีรถ ไม่ได้มีอะไรหวือหวาเหมือนคนอื่นเขา แต่คนอื่นเขาก็อาจจะไม่ได้ฝันแบบผมหรอก ผมมีแค่นี้ก็โอเคแล้ว มีรถคันหนึ่งทรงสวยๆ ห้องเครื่องสวยๆ สำหรับผมไปจอดที่ไหนก็หันมองสักทีนึงก็แม่งหล่อเว้ย รถกู ก็หล่อสำหรับเราอะ อาจจะไม่ได้หล่อสำหรับคนอื่น แต่แค่เนี้ยก็มีความสุขแล้ว สตอรี่ของเราอะมันอาจจะไม่ได้เท่ากับสตอรี่ของคนอื่น แต่แค่เนี้ยแม่งโคตรมีความสุขแล้ว